แล้วอย่างวันนี้มาเห็นพี่เป้ยเราอยากจะ เหมือนพี่เป้ยไหม
ให้มันใหญ่
เออให้มันตุมตาม
หนูว่าวันนี้เป้ยแพ้
อ่า
เป้ยเจอนุ่นไปอ่ะเมื่อกี้นุ่น
ดี
ผู้โชคดีแบบหูหนูไม่มองหน้าเขาเลย
โอ้ สายตามันเปลี่ยนเหรอจุดโฟกัสเปลี่ยน
ชื่นชมอย่างเลยแบบ เนียนมาก
เออ
อันนี้เราเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเป็นเพื่อนพี่เล็กเลยว่าเกี่ยวไหม
ด้วยค่ะ
คือที่รับด้วยหรือว่าเขาเลือกด้วยหรือว่า
ก็ คือเอาจริงๆที่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคือถ้าไม่เห็นผลจริงก็ไม่อยากรับแล้วก็เราเป็นลูกค้าจริงๆด้วยก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาก็อุตส่าห์ให้โอกาสเราได้มาแบบ
อืม
เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เต็มที่ค่ะ
พี่เล็กเขา support ดันเพื่อนเขาบอกว่าเอาโก้หรือว่าไงหรือว่ามีส่วน
อืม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 
ก็ ถามว่าผลักดันไหมอ่ะหนูอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นกับคุณหมอมากกว่าค่ะว่าโหเราก็รู้จักกันมาขนาดนี้หนูก็ช่วยขายของสักขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ก็ต้องให้หนูพรีเซนเตอร์แล้วป่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างนี้ในอนาคตอยากวางแผนอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหม
เออต้องมีอะไรต้องทำอีก
ด้วยความที่สนิทกับคุณหมอแล้ว
ก็ทำอยู่เรื่อยๆนะคะ
โอ้
ทำแบบเทนิสเทียหน่อยกระจุกกระจิกกระจกกระจักอาจจะไม่ได้ระเบิดระเบ้อให้ทุกคนได้รับชมกัน
เออ อ่า
แต่ว่าเขาเรียกว่า maintain ไปเรื่อย
คือชีวิตตอนนี้มันติดเข็มเหรอโบหรือยังไง
ติดหมอค่ะ
แล้วก็ติดที่นี่
เข็มติดเรา
เราไม่ได้ติดเข็ม
จริงๆมีชวนพี่เล็กมาเติมเต็มกันบ้างไหม
มีค่ะแต่ของพี่เล็กเองเขาก็จะมีคลินิกของเขาอยู่เหมือนกันที่แบบเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยก็จะมีอยู่
อ๋อเขาเป็นของตัวเอง อ๋อ กลัวคนมองไหมว่าเราแบบว่าเฮ้ยติดสวยติดอะไรไปแล้วติดศัลยกรรมติดทำอะไรอย่างเงี้ยติดเติมแต่ง
เป็นคนทำอะไรก็พูดนะ
เออ
ได้
เป็นคนทำอะไรก็พูดไม่เคยแบบปิดกั้นเลย
เออ
ความลับอะไรยังไงวันนี้ที่แบบสวยขนาดนี้เพราะว่าเรามีปีกนก
ทำไม เทคนิคของเรา
บรมโกยเลยค่ะโกยโกยโกยไปเลยเราสวยได้ด้วยหลายๆอย่างแล้วก็มีวิธีเทคนิคที่แบบว่า ยังคงความเป็นธรรมชาติของเราไว้อยู่ได้บ้างอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ใช่ไหม
ถ้ามันจะเปลี่ยนหนูมันคงต้องแบบโอ้นี่ก็ใหญ่มากแล้วนะนี่ก็เป็นโห
เนาะ ปวดหลังแล้วเนาะคนนี้
แบบอ้อ
เออเดินเดินอยู่
แบบอ้อสะดุดค่ะอะไรเงี้ย
เออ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 หมายถึงปีกนกหลุด
สะดุดปีกนก
เออ
ไม่มันก็มีอยู่ค่ะก็สวยในแบบของเรา แก้ไขนิดๆหน่อยๆในส่วนที่มันอาจจะแบบอุ๊ยหย่อนอุ๊ยห้อยอุ๊ยเหนียงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่ามันแต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแค่แบบให้เราเปลี่ยนหน้าตาไปเลยไงมันไม่ใช่ไหมกลัวไหม
ถ้ามันถึงวัยหรือว่าถึงวันที่มันจำเป็นต้องทำจริงๆอ่ะก็ทำไปเถอะ
เออ เนาะ
แค่ต้องดู location หรือว่าดูสถานที่ที่มั่นใจได้เพราะฉะนั้นมาที่ AM International Hospital นะคะ
อ่าต่อสัญญาแหละอย่างงี้
เกือบแล้ว ต่อเลยค่ะหมอ
เออ
หมอได้ยินไหมคะ
ท้าทายบ่อยนะท้าทายบ่อย
อ่าต่อเรื่องไปเลยค่ะ
เรื่องแหวนนะ
แหวนนิดนึงเอาใส่มาด้วยไหม อ่า
ตรงนี้เหรอ
นิ้วเป็นไรฮะ
ฮะ
ตรงนี้เหรอ
วงนี้สีฟ้
เออ
ถ่ายภาพก่อนนิดนึง
า
ชื่ออะไรมันชื่อบอกชื่อว่าเพชรนิดนึง
อันนี้เป็นพลอยค่ะเป็นพลอยชื่อพาไรบะค่ะ
พลอย อ๋ออ๋อ
พาไรบะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาจากอความารีน
อ่า ทำไมถึงอันนี้เพราะอะไรฮะ
เราเป็นคนชอบทะเล
อ่า
ชอบท้องฟ้าสีนี้คือเป็นสีที่รู้สึกว่าเวลาได้มองอะมันเหมือนแบบ
อยู่ทะเลตลอดเวลา
ใช่เหมือนเอาทะเลมาที่นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือเราอะเคยให้พี่เล็กไปวงหนึ่ง แล้วก็เป็นสีนี้เหมือนกันอันนั้นก็จะแบบนีออนกว่านี้อะไรก็จะแบบฟ้าน้ำทะเลเหมือนอยู่แบบว่าทะเลเขาเรียกว่าถ้ำมรกตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
อย่างนั้นเลย
คือมันก็ได้กลิ่นแบบทะเลกลิ่นเค็มอะไรโชยขึ้นตลอด
อันนั้นน่าจะไม่อยู่ที่แหวนนะคะ
อ๋อ
มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
แถวนี้หรือเปล่านะเราไม่พูดของตัวเองเราบอก
เออแต่ว่าเรือนนี้วงนี้นี่คือพี่เล็กให้เรา
พี่เล็กให้ค่ะของวันเกิด
เขาเขา มีความยากง่ายไงเขาบอกเราเล่าให้เราฟังไหมว่าเขาจะหามา
ที่ไปที่มาของแหวน
ไม่ค่ะไม่ได้บอกอะไรก่อนล่วงหน้า
อืม อ๋อ
ก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์บอกเขาอ๋อช่วงนั้นหนูบอกว่าหนูอ่ะจะสั่งทำกำไลพาไรบะเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนใจร้อนเนาะเป็นแบบอีพวกชอบตีอะไรเงี้ย
อืมอืม โอ้ อ่าอ่าพวกบวก
ใช่บวกให้หมดเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยแบบเขาบอกว่ามันช่วยทำให้ใจเย็นขึ้น
เออ
แค่สงสัยเท่านั้นแหละ
เป็นไงบ้าง
มึงจะเอายังไงกับกู
จริงๆตอนเขาสวมใส่ จริงๆตอนสวมใส่คิดไหมว่ามันจะอยู่ในนิ้วไหน
ไม่ค่ะไม่ได้คิด
อืม
มันต้องคิดว่าไง
แต่ตอนแรกที่เห็นน่ะก็จะรู้สึกว่าอ้าวทำไมให้แหวน
อื
เพราะว่าเขาเคยบอกเขาจะไม่ให้
ม อ่าจนกว่าจะขอ
จนกว่าจะขอถ้ามันถึงเวลานั้นค่อยใส่แหวนให้อะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาจะให้ใส่นิ้วไหน
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เรื่อง
อืม
มองกลางค่ะ
เออ
หนูมัวแต่กินข้าว แล้วก็ก้มหน้าก้มตาพอเงยถ้าเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าหน้าเป็นอย่างเงี้ย
ก็เราติดกินนะเนาะ เออ
เกิดอะไรขึ้นเหรอเธออะไรเหรออย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยถ้าเห็นในคลิป
เออ
เตรียมตอบ yes หรือ no คะตอนนั้นในใจ
ไม่มีอะไรเลยตั้งคำถามว่าเอ้าทำไมให้แหวนอ่ะ
อ่า
แค่นั้น
เราไม่คิดหรอกว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ ขอคุกเข่าขอเรา
ไม่นะ คุยกันไว้แล้วว่าถ้าสมมติจะขอกันจริงๆอ่ะไม่น่าจะใช่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงวัยนี้หนูยัง29อยู่
อืม อ๋อ ยังเด็กอยู่
ค่อยสามเลขสามค่อยว่ากันนะเลขสามค่อยมาถามอีกทีนะคะ
เอออาจารย์ว่าเขาก็ต้องทำกันบ้านเยอะเหมือนกันสิเขาถึงรู้แบบไซส์เราพอดี sizing เราว่า
ทุกนิ้วแล้ว
นิ้วไหนยังไง
เราได้ทำการวัดทุกนิ้วกันไว้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ฝากไว้ที่เพื่อนเขา
อ่า
ใช่ คือเราเป็นคนชอบซื้อจิวเวลรี่อยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออ
อ๋อ อ่า
เอ้ยเหมือนจะเกิดอันตรายป่ะ
ใช่ไง
เวลา
<laughs>
ใช่ไง
เหมือนมีวันสำคัญอะไรเงี้ยวันครบรอบใดๆแล้วก็จะ
อ่า จะได้รู้เลย
ข้อมือเท่านี้แหวนเท่านี้ต่างหูติ่งหูเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะแล้วตอนที่เขาถึงตอนที่จะสวมอ่ะ
อืม
เขาระบุไหมว่าเอานิ้วไหน
ไม่ค่ะ
เราก็ยื่นอย่างนี้เหรอ
เขาบอกขอมือหน่อยหนูก็แบบขอมือเลยวะเพราะปกติพี่เล็กก็ชอบเรียกโบเหมือนหมาอยู่แล้ว
เออ ยังไง
แบบ
อ๋อ
ใช่ แล้วนี่ก็หันทุกรอบ
เออ
แล้วมีคนเขาเรียกหมาจริงๆเราก็หันแต่ไม่ใช่พี่เล็ก
อืม อ๋อเออเออเออ
หนูก็บอกพี่เล็กว่าพี่เลิกเรียกหนูแบบนี้ได้แล้ว หลงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่งั้นมันจะระแวงเนาะ
ใช
เอ่ออ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ค่ะ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรก็
อ่ะจบแล้ว
ไม่แล้วเขาเลือกนิ้วยังไง
สวมแหวน
อ๋อสวมแหวน
เลือกนิ้ว ก็คือเสียบเข้าไปนิ้วชี้เลยเหรอ
เขาน่าจะรู้แหละค่ะน่าจะบอกไซส์
ใส่ก็ได้เสียบ
สวมนิ้วชี
เออ
อ๋
้
อ่า
อ
อะไรนะ
ใช้คำว่าเสียบใส่ก็ได้เสียบก็ได้
ใส่ใส่แล้วไม่ต้อง
เนี่ยเราอะ
รีบกลัวไม่ทันโบ
แล้วโบ แล้วโบต้องพกตลอดไหมคือเขาก็คือติดใส่อันนี้ไว้เลย
โฮ ใช่ชอบหนูเป็นคนชอบจิวเวลรี่มากๆอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะแต่ปกติ
แล้วพี่เล็ก
ใช่
เป็นคนไม่ชอบทำไม่ได้ทำของหายไม่ได้ขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้วเนาะ
อยู่ตรงไหน
หายค่ะก็เลยต้องใส่ในมือตลอด
อ๋อไม่ถอดเลย
ไม่ถอด
ล้างมืออะไรก็ไม่ถอด
ไม่ถอดจะพยายามไม่ถอด
เออ
จะมีถอดแค่เวลาทาครีมเพราะว่าเวลามันเข้านิ้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำความสะอาดนานอะไร
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแล้วมันไม่ชีวิตประจำวันหรอเพราะมันเม็ดใหญ่มันจะแบบเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่
เออ
ไม่ติดเลยจะใหญ่กว่านี้ก็ไม่ติดเลย
เออ
อะไรวะกูสั่งนางเอกนะเนี่ย
เขาน่าจะเห็นว่าหนูชอบแหละแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยหายเพราะเขาเคยให้ต่างหูตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแต่ว่าไม่รู้ตรงไหนของบ้านเก็บไว้ดีเกินไป
อืม อืม
เรียงราคา
เจอทีละข้างอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแซวไหมตอนที่แบบเห็นคลิปเพื่อนอาจจะดูไม่จบเห็นแค่ต้นคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเพื่อนมีมาแซวกันก่อนไหมตีโพตีพาย
ให้พูดตรงๆเลยปะ
เอาตรงๆเลย
ไม่มีเพื่อน
อ๋อโอเค
อ่ะ คำถามนี้ข้ามไปเดี๋ยวดิ้งดราม่า
สงสารว่ะ
ไม่พอผสมเสร็จแล้วมีการบอกพี่เล็กยังไงบ้างว่า
มีแค่ไม่กี่คน
เออ
อันนี้คือยังไงหรือว่าจะมั่นไหมพี่หรือว่าจะแบบ
ไม่หนูไม่คาดหวังไปถึงแบบจุดนั้นเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยังไกลตัวอยู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากคาดหวังว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันจะไปถึงไหม
อืม อ่า
ถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา
อ่าเพราะเราก็ได้มาแล้ว
ใช่เราไม่คืนนะคะ
จะขายเลยเหรอ
ไม่ขายมันขายไม่ได้ของอันนี้มันฮิว
เออ แต่เรา
เออทาง
ใจ
ไม่ได้มองว่าเป็นอาถรรพ์อะไรใช่ไหมเพราะสวมแหวนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใจ
สวมนิ้วชี้ ถ้าสวมนิ้วนางอ่ะค่อยเป็นอาถรรพ์
เออ
และนี่ก็ไม่ใช่แหวนเพชรนี่แหวนพลอย
เออ อ๋อยังไม่ใช่แหวนแต่งงาน
ถ้าเป็นสวมแหวนเพชร ถูกต้อง
แล้วเรามีแจ้งเขาทราบไหมถ้าเป็นแหวนแต่งงานมันจะต้องขนาดไหนมันจะต้องเป็นแบบไหน
โอ้เอาที่ไหวเลยค่ะพี่แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็นิ้วหนูก็จะประมาณสัก 5-6 กะรัตก็น่าจะพอดีนะคะ
นิ้วไม่หักเหรอ
ต้องใหญ่กว่าพลอยอันนั้น
เออ
ก็ประมาณนี้แหละแม่ก็พอแล้วใช่เพราะนิ้วเราก็มีแค่เนี้ย
แล้วอีกค่ะ กับอีกข้างหนึ่งอ่ะไซส์
อ๋ออันนี้ส่วนตัว
เออ
มีคนส่วนตัว
เพราะเป็นไซส์นี้หมดเลยไงก็แบบไม่ใช่เป็นแหวนแต่งงาน
ใหญ่กว่านี้
จะแบบเท่านี้ไหม
จริงก็ไม่รู้ไม่คาดหวังเพราะว่าถ้าคาดหวังไปเดี๋ยวผิดหวังแล้วร้องไห้เดี๋ยวมานั่งซ้ำตากันอีก นะคะนี่แหละ
อาจจะมีส่วนของซ้ำเติมด้วย
อาจจะมีจับมือแล้วก็
เออ
เป็นไงนะมึง
เออ อ่ะเรื่องต่อไปได้เลยนะคะเรื่องแหวนจบแล้วพี่สื่อ
ฟังกูจะทำอยู่คนเดียว
อ่ะเรื่องต่อไปได้เลย
ค่ะนี่นะคะ AM International Hospital นะคะ
โอ้โห
อ่ะถามเรื่องนี้หน่อยล่าสุดเขาบอกว่าเราจะไปเรียนต่อ
ยังไง อ่ะใช่ค่ะ
เออยังไงไปเมื่อไหร่ฮะ
มองกลางนิดนึงค่ะ
ไปอัปเกรดน้องจะไปชุบตัวค่ะ
อ๋อไปชุบตัวแล้ว
ชุบตัว
ไปชุบตัวที่ลอนดอน
ว้าอันนี้คือไปกะว่าไปเอา
กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน
2 เดือนค่ะไปแค่นั้นไปภาษา
อ๋อไปเอาภาษา ซึ่งตอนนี้ก็ฝึกฝนภาษาอะไรพร้อมแล้วการ speak English
โอ้ I'm จะบอกเลยนะว่า I can tell you
ว่า คือแค่แอมเลยเหรอ
I'm จะบอกแค่ told you นะว่า
เออเออเออ
ก็พูดได้แค่นี้ ดัดจริตได้แต่สำเนียงฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
ทำไมเราถึงตั้งใจจะไปเรียนภาษา
เออเพราะอะไรอ่ะ
เป็นคนชอบคุยอะค่ะ แล้วฝรั่งเวลาเ
อันจะเข้าใจ
อ๋อเชื่อ
ขาเรียกว่าชาวต่างชาติเวลาเห็นหน้าเราอะ เวลาชาวต่างชาติเห็นหน้าเราอะเขาก็จะแบบ ไอ้นี่มันต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งแน่เลยมาถามทางมันดี
อ่าเออเออเออ
อ๋อเรา
กว่า
ปรากฏเข้า
ค่อยเลย
พอเขามาถามปั๊บ
มาปุ๊บ
เอาจริงๆป่ะแค่ถามทางภาษาไทยเรายังตอบไม่ถูกเลยอะว่า
เออเออ
อโศกไปทางนั้นมาทางนี้อะไรเงี้ยเราก็ได้แต่ว่าเออ
อ่าอ่า
you go straight นะ and turn left turn right
เออ
and you just see it this one this one you see this one right อ่ะ you see it
เออ เออ
จบ
จบอ่ะไม่
กระเดงกระเดง
แต่ภาษาจริงมันแค่สื่อสารให้รู้เรื่องมันก็โอเคแล้วอ่ะ
ก็ถูกต้องแต่ว่า
แต่เราอยากจะให้ได้แบบดีขึ้น
คุณพี่คิดดูถ้าไปต่างประเทศใช่ปะแล้วไปแบบ
อ่า
Elle Fashion Week หรือว่า Fashion Week ต่างๆ ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออ
how you feel today
อ่า
I ก็รู้สึกa little bit nervous
เออ
feel like very gorgeous right now อย่างเงี้ย
เออ
อ้าวแล้วที่ผ่านมาไปทำงานต่างประเทศ
มันก็ไม่ได้
โอ้
มาแล้วมันเป็นยังไงอะ
อ๋อเราก็จะเป็นแบบเป็นรับบทเป็นนางใบ้เลย
โมเดลเหรอโมเดลสวยเหรอ
อ๋อ
อ๋อยืนสวย
เออ
ไม่แต่พอถึง moment นั้นน่ะเราก็จะให้พี่คนหนึ่งเขาช่วยพูด
อ๋อมีล่าม
อ๋อ
แต่พี่เขาไม่พูด
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่ล่ามนะ พี่ที่เขาไปกับเราอ่ะแล้ว
อ่าอ่า
นักแสดงด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
เออ
เขาไม่พูดแล้วก็ จริงนะ
<laughs>
ได้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวช่วยกันพูดนะคะพี่อะไรเงี้ย
อ๋อแต่ว่ามันเป็นปมของโบยแล้วเวลาไปทำงานต่างประเทศอยากจะให้มันคล่องขึ้นโซขึ้น
ใช่ก็เคยไปสั่ง ผ้าเช็ดผ้าอะไรนะ ผ้าห่ม
อ่า
ผ้าห่มคือ blanket เนาะภาษาอังกฤษ
อ่าอ่า เราพูดว่า
เราก็บอกว่าroom นี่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  can I have one blanket
เออ
please อย่างเงี้ยใช่ปะเขาก็บอกว่า please waiting for 30 minutes ต่อ30 นาที แล้วก็แบบ
เออทำไมนานจัง
ผ้าห่มอะไรมัน30 นาทีวะ
เออ
ก็ออกไปกินข้าวกลับมาก็ยังไม่ได้ก็เลยแบบว่าให้ผู้จัดการช่วยเตือนหน่อยว่าเออแบบ one blanket for this room อะไรเงี้ยเตอก็รอ
เออ
หนูก็สระผมอยู่ไอ้น้องเราก็ไปด้วยน้องก็ไม่เก่งเท่าไหร่ใช่ป่ะมันเอาตัวรอดอะ
เออ เออ
ออกไปปั๊บพี่โบเขาเอาขนมปังมาให้อ่ะ blanket หนูแบบเอ้ยไม่ใช่แล้ว
เออ เออ
ก็เลยบอกเขาว่าทีน่าไปบอกเขาว่าให้เดินเข้ามาในห้องหรือมึงก็หยิบผ้าห่มให้เขาดู
อ๋ อ
this one this one
เออ
reception ก็เลยโทรมาด่าเราว่าแบบ
เออ
you told me about the blanket แล้วเหรอ
เออเออ
no you please calm down blanket is a silk not bread
เออ
เขาก็แบบ oh I see I'm so sorry นู่นนี่นั่นนี่แหละค่ะคือปัญหาที่อยากจะทำให้พูดให้คล่อง
เออ ก็เลยอยากจะไปเป็นแบบ native ก็เลยต้องไปที่ลอนดอนเลย
native ไหมไม่รู้
เออ
อาจจะโดนฝั่งนู้นถีบกลับมาก่อน
เพราะ
What are you doing right now อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า เออ ทำไมพูดไม่ได้เลยวะอย่างงี้เออ
เออทำไมวาย
เออ
เพราะมันมีอะไรบ้างที่เราเตรียมไป2 เดือนเนี่ยมันค่อนข้างสั้น
เออเขาจะสั้นมาก
ช้อปปิ้งสักครึ่งเดือน
ช้อปปิ้งไหมไม่รู้เพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินขึ้น
เอออ่าอ่า
เศรษฐกิจค่อนข้างยุบตัว
เออ
เราก็อาจจะช็อปไม่ได้มากอาจจะเน้นกินเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อน
อืม อ่า
เดินทางให้ไหว
เออ
เพราะไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียว
เอาไปคนเดียวเลยเหรอ
อ๋อนี่เป็นคนเดียวเลย
คนเดียว
ไม่มีใครตามไป
ที่ไหน
อาทิตย์แรกบอกให้ทีน่าไปก่อนด้วยได้ไหมอาทิตย์แรกเพราะว่าเผื่อไปเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบนี่ก็ชอบเซอร์ไพรส์ไง
เออ เออเออ เออเออ
อย่างเช่นวันนี้
เออ
ก็ มีหมอพี่บอกกันมาแล้วเราก็แบบเราชอบฟลุกเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยไปดูก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม
เอาแม่กับพี่เล็กเขาว่าไงแม่ก่อน
อืม
ตอนแรกอะบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องไปก็ได้อะไรเงี้ยโบจะได้ไม่ต้องพูดไทยเลยอะไรเงี้ยแม่ก็เป็นห่วงแม่ก็จะไปสักพักแม่บอกแม่ไม่ไปแล้ว
อืม
เอ้า
อืม
แม่จะทำบ้านทำสวนปลูกต้นไม้ไปกาญจนบุรี
อ๋อ อ่าแต่ว่า 2 เดือนนี้ก็คือโดดเดี่ยวอโลนเลยที่นู่น
พี่เล็ก
ใช่เดี๋ยวอโลแต่เขาบอกว่าถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นให้หาแฟนสาขาต่างประเทศ
อืม อ่าเคลียร์เองนะคะอันนี้ส่วนนี้
อัน นี้ได้เล่าให้พี่เล็กฟังไหมว่า
Just kidding นะคะ just kidding ล้อเล่นล้อเล่น
เออ เออ
แล้วพี่เล็กว่ายังไงบ้าง
แต่ขอคะแนนตรงนี้นะ
เราบอกเขาว่าจะไป
พี่เล็กตอนแรกก็แบบ หรอจะไปจริงหรอไหวหรออะไรเงี้ยเราก็แบบมันก็ต้องไหวอะไรพี่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม เออ
เราก็เป็นชอบพูดซะด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเขาไปกับเรามา
เขาจะตามไปไหมจะตามไป
น่าจะไปรับอาทิตย์สุดท้ายค่ะ
จริงๆมันดูมีแบบเพราะว่าเราเจอกันแทบเกือบทุกๆวัน
อ๋อ อืม
เนี่ยไม่2 เดือนไม่เจอกันเลยมันจะความคิดถึงมันห้ามกันไม่ได้อย่างเงี้ย
เก่าเหมือนกันเพลง
อ๋อเหรอ
เออเพลงเก่าเหมือนกัน
ก็ความคิดถึง
ถึงมันห้ามไม่
ใจนะใจนะ
มากมาย
ไหว
ใจนะ
ฮะฮะ
จ่ายค่าลิขสิทธิ์
หนูร้องไป ห้าคำเองไม่ถึงเจ็ด
เออไม่ถึง
แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกว่าตัวเราติดกัน
อ่ะ ก็ ยังหนูยังไม่รู้สึกอะไรเพราะยังไม่เป็นคนไม่ค่อยคิดถึงอนาคตเท่าไหร่
พาดหัวในสัมภาษณ์หลอดนางเอกไรอนาคตอย่างนี้เหรอ
ตอนเนี้ยอวยโบยังไงดี
เออดู
คือหนูเป็นคนแบบค่อนข้างอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับปัจจุบันมากๆเลยก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่ได้แบบไปถึงตรงนั้นอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย
ปัจจุบันน่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกเสพกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเยอะมากๆอะไรเงี้ย
แต่เราเป็นคนติด skinship กับแฟนไง มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูรู้สึกว่า2 เดือนอะไม่นาน
อืม
ถ้าเราได้ตั้งใจเรียนเรียนไปเงี้ยแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็คงได้มีได้กลับไทยมาทำงานด้วยล่ะค่ะ
เอาก็คือไปไปไปมามา
อ๋อ
อาจจะมีเพราะว่าเราหยุดเสาร์อาทิตย์
อ่าก็บินกลับมาวันเสาร์แล้วบินกลับไปวันอาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะ
เออ
ลอนดอน
ก็เป็นไปได้
เออ อาจจะเป็นไปได้เขาถ้าอีเวนต์เขาสู้เราก็อาจจะต้องมา
ใช่ถ้าเขาออกตั๋วแล้วก็พร้อมบิน
เออ
มีการแจ้งพี่เล็กไหมว่าหนูไม่อยู่พี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
เออ
ก็ให้อีไหนมาเล่าให้ฟัง
เออ
ว่าเจออเล็กอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อเล็ก เตรียมตัวรับมือเลย
อ่าสปายสายลับระวัง
ไม่ใช่เรานะ
อืม
นี่ค่ะ เตรียมอยู่หัวให้เลยพี่ๆต้องช่วย
เออ
แต่จริงพี่เล็กไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกเนอะ
นะ
ไม่มี
ไม่รู้
เอ้า
เออ
แต่เราไว้ใจเขาอยู่แล้ว
เออ นี่ อ่ะพอค่ะมา
<laughs> มีอะไรอีกไหมแม่สนุกสนุกอ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เชื่อแล้วชอบพูด